สวัสดีครับ วันนี้ วิ่งงานอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ เป็นงาน รื้อดิน ออกนะครับ ที่กั้นคลองสร้างทางรถไฟใหม่ เส้นทาง ก่อนถึงอำเภอหาดใหญ่นะครับ สถานีหาดใหญ่ ตอนนี้ปรับดินเสร็จแล้วนะครับ เหลือวางหมอนรองสะพาน หมอนรองรถไฟ แล้วก็วางรางใหม่ ตัวนั้นคือสะพานเดิมนะครับ ที่ใช้งานอยู่ ตัวนี้เป็นสะพานใหม่นะครับที่สร้าง ยังไม่ได้วางรางนะครับ ก็คือตอนนี้เหลือเก็บความเรียบร้อยขันตึงน็อตให้แน่น นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมตรงกลางดูนะครับ สะพานโครงเหล็กตัวใหม่นะครับ ตัวเดิมคาดว่าน่าจะรื้อออกหรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะครับ ก็คือตั้งเสารองไว้แล้ว ตัวนี้ข้ามคลองชลประทานนะครับ ก่อนถึงสถานี หาดใหญ่ งานที่ผมลงมาวิ่งก็คือ จะเอาดินกั้นคลองฝั่งตรงนั้นนะครับออก ครับที่เรามองเห็นอยู่ ก็คือจะเอาดินมาขวางคลองไว้แล้วก็สูบน้ำที่ทำงานตรงนี้นะครับ ทีนี้งานเสร็จแล้วก็คือเอาดินออก เพิ่งทำไปยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นิดเดียว ดินเหนียวมาก เหล็กใหญ่มากเลยนะครับ สูงตัวนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ความสูง อยู่จุดยอดกลาง รถไฟก็ผ่านน้อยนะครับวันนี้ เห็นผ่านอยู่สอง สองขบวน น่าจะเกือบจะถึงปลายทางแล้วสถานี รถไฟก็คงจะน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะดูมุมไกลของเรานะครับว่ามัน ใหญ่ขนาดไหนนะครับสะพาน คนนี้ก็คือมุมไกลนะครับ โครงสร้างสะพาน จะมุ่งไปก็คือสถานีหาดใหญ่ อยู่ตรงโน้นนะครับ มองเห็นตึกขาวๆ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้จอดพักเที่ยงครับ ลำบาก ขนขึ้นมามีแต่เกียร์พิเศษอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่ เกียร์เบา เดี๋ยวความคืบหน้า เดี๋ยวจะ ถ่าย